เพราะว่าฉันอยากให้แกเป็นคนดีมีอนาคตที่ดีไงเข้าใจไหมจำไว้ฉันขอสั่งแกนะให้แกได้เกรดสี่ทุกเทอม
โอ๊ยแม่ ไม่มีใครสอนถิงทั้งนั้นแหละที่ถิงเป็นแบบนี้ก็เพราะแม่ไง
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามารับเราที่หน้าบ้านนะ อย่าลืมล่ะเจ็ดโมง
เราเลิกกันเถอะ ขืนอยู่ต่อไปอ่ะมันก็ไม่มีอะไรดี
ถิง นั่นถิงใช่ไหมลูก
นี่ถิง มัวแต่ทำตัวเลื่อยเปื่อยแบบเนี้ยฮะ ทำไมไม่เอาเวลาไปอ่านหนังสือ หืมและเนี่ย ตารางเรียน และในนี้นะเขาจะบอกนะว่าเราต้องเรียนอะไรในแต่ละวัน อย่าทำตัวเลื่อยเปื่อยไร้สาระแบบนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่ะ ทำไมยังนั่งเฉยอีกทำไมไม่ขึ้นไปอ่านหนังสือ ฉันขอสั่งแกนะให้แกได้เกรดสี่ทุกเทอมให้ทันเพื่อนเขาไม่อย่างนั้นแกอย่าหวังว่าแกจะได้เรียนต่อมหาลัยเลย เข้าใจไหมไปขึ้นไป
ค่ะแม่
แม่นะแม่ เคยมีสักครั้งไหมที่คิดจะถามเรา ว่าเราอยากเรียนอะไรชอบอะไร วันๆออกแต่คำสั่งห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ แถมยังชอบตัดสินใจแทนเราเองอีก
ถิงแม่ขอเข้าไปข้างในหน่อยลูก ถิงแม่เอานมมาให้อ่ะ อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็กินนมแล้วก็รีบนอนนะ แล้วพรุ่งนี้ตั้งนาฬิกาปลุกแปดโมงหรือว่าจะให้แม่มาปลุกดีไหม
แม่ แค่ถิงอ่านหนังสือก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ถิงจะกินจะตื่นตอนไหนมันก็เรื่องของถิง บังคับอยู่ได้มันน่ารำคาญ
นี่ถิง ทำไมแกพูดจากับฉันแบบนี้ แกเอาคำพูดนี้มาจากไหน จากเพื่อนแกใช่ไหม ทำไมถึงพูดก้าวร้าวกับแม่แบบนี้
โอ๊ยแม่ ไม่มีใครสอนถิงทั้งนั้นแหละ ที่ถิงเป็นแบบนี้ก็เพราะแม่ไง แม่เอาแต่สั่งให้ถิงทำนู่นทำนี่ ไม่เคยถามถิงว่าถิงต้องการมันไหม ตั้งแต่ถิงเกิดมาจนอายุสิบหกปี ถิงไม่เคยมีความสุขเลย ถิงก็อึดอัดไปนะแม่ แม่ทำเหมือนว่าถิงไม่ใช่ลูก
นี่จะมากเกินไปแล้วนะถิงที่ฉันทำไปทั้งหมดเพราะว่าฉันหวังดีมีแม่ที่ไหนที่ไม่อยากให้ลูกได้ดิบได้ดีอ่ะที่ฉันทำไปอ่ะ เพราะว่าฉันอยากให้แกเป็นคนดีมีอนาคตที่ดีไงเข้าใจไหมจำไว้
ฮัลโหลที่รักเขามีเรื่องปรึกษาหน่อย
ว่าไงที่รักเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็แม่เขาน่ะสิแอบไปลงสมัครเรียนไว้ให้เขาโดยที่ไม่ถามเลยสักคำชอบจู้จี้จุกจิกห้ามโน่นห้ามนี่จนเขาไม่มีเวลาส่วนตัวเลยแม่เอาแต่บอกว่าที่ทำไปก็เพื่อตัวเขา ตอนนี้เขาอึดอัดมากจนไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
อืมเอางี้ไหมที่รัก งั้นเธอย้ายมาอยู่กับเขาเรามาอยู่ด้วยกันไม่ต้องกลัวจะมีใครมาคอยบ่นหรือเอาคำสั่งให้เธอฟังเธอจะได้มีเวลาเป็นของตัวเอง เขาสัญญานะว่าเขาอ่ะจะดูแลเธอเอง
อืม ที่รักนี้ยังน่ารักเหมือนเดิมเลย งั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามารับเราที่หน้าบ้านนะอย่าลืมละเจ็ดโมง
อืมโอเคได้
บ๊ายบาย
อืมเจอกันนะบ๊ายบาย
ที่รักรอนานไหม
รีบไปเถอะเดี๋ยวแม่ออกมาเห็นพอดี
มาขึ้นมา
เฮ้ยแม่โทรตามแล้ว เจ ไม่คิดจะช่วยเขาบ้างเลยหรือไง ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ เธอไม่เคยช่วยเขาทำงานบ้าน แม้กระทั่งกวาดบ้านถูบ้านหรือล้างจาน เธอก็ไม่เคยทำ ไหนจะค่ากับข้าว เขาก็เป็นคนจ่ายตลอด เธอไม่คิดจะช่วยหน่อยเหรอไหนบอกจะดูแลกันไง เจได้ยินที่เขาพูดไหม
หยุดบ่นสักที รู้ไหมมันน่ารำคาญ
จะไปไหนคุยให้รู้เรื่องก่อน นี่เจ เธอจะคุยกับใครนักหนา เมื่อเช้าอ่ะเรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ
เฮ้ย อย่ามายุ่งดิวะนี่มันของส่วนตัวของกูอย่ามางี่เง่าเซาซีเรื่องคนอื่นได้ปะนับวันอ่ะยิ่งทำตัวเหมือนแม่เธอขึ้นทุกวันแล้วนะ
เจ
เราเลิกกันเถอะขืนอยู่ต่อไปอ่ะมันก็ไม่มีอะไรดี อยากจะไปไหนก็ไปถ้าไม่ไปอ่ะกูไปเอง
ฮัลโหลเนทฉันขอไปพักบ้านแกสักพักหนึ่งได้ไหมอะ
เออโทษทีว่ะแก ฉันไม่สะดวกจริงๆ พอดีที่บ้านฉันอยู่กันหลายคน แค่นี้ก่อนนะแก ฉันไม่ว่างแล้วว่ะ
ที่ฉันทำไปทั้งหมดเพราะว่าฉันหวังดี มีแม่ที่ไหนที่ไม่อยากให้ลูกได้ดิบได้ดีอ่ะที่ฉันทำไปอ่ะเพราะว่าฉันอยากให้แกเป็นคนดีมีอนาคตที่ดีไงเข้าใจไหมจำไว้
ถิง นั่นถิงใช่ไหมลูก ถิงลูกแม่ ถิงหายไปไหนมาลูก ถิงรู้ไหม แม่เป็นห่วงลูกมากขนาดไหนอะ
แม่ ถิงขอโทษ ถิงสัญญาว่าถิงจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ถิง ลูกลุกขึ้นมา แม่ขอโทษนะถิง แม่ผิดไปแล้วอะ แม่ละเลยลูกมาตลอดอะ แม้แต่เบอร์เพื่อนลูกอะ แม่ยังไม่รู้เลยอะแม่ขอโทษนะลูก ต่อไปเนี้ย แม่จะไม่ทำให้ลูก เสียใจ แม่ขอโทษนะลูกแม่ขอโทษจริงๆนะถิง
แม่ แม่อย่าโทษตัวเองเลยนะ หนูเข้าใจแล้ว ว่าที่แม่คอยสั่งคอยสอนหนู เพราะว่าแม่อยากให้หนูเป็นคนเก่ง แม่คอยปกป้องหนู เพราะไม่อยากให้หนู โดนใครเอาเปรียบ
ต่อไปเนี้ย แม่จะให้อิสระกับหนูมากขึ้นนะลูก แม่จะไม่ห้ามนู่นห้ามนี่อีกแล้ว ลูกอยากจะทำอะไรแม่ก็จะไม่บังคับ แต่แม่ขอแค่อย่างเดียวนะลูก ขอให้หนูตั้งใจเรียน เพื่อมีอนาคตที่ดีนะ ลูกรู้ไหม ไม่มีใครหวังดีและรักลูกอะ เท่าแม่อีกแล้วนะ
ค่ะแม่ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กเรียน จะตั้งใจเรียนค่ะ
แม่รักลูกนะ เราเข้าบ้านกันเถอะ เข้าบ้านเถอะลูก ไปเข้าบ้านลูกไป
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ